จ้ะ จ้า
ไปด้วยกันของล่ะ ของก็ต้องไปเอาออฟฟิศหนู
ไปแล้วไปถามมืดก่อนเด้อ มืด อันเฮาไปเป็นน้ำมันเครื่องน่ะไปตัวร้านตัวเท่าพากันไปนะบ่ ตัวเฮาไปเป็นอันอย่างในนะอย่างรถนะบ่
บ่แล้ว
ร้านเลยซะ บ้านโมงนี่นะ
ข้างบิ๊กข้างบิ๊กมอ
ข้างบิ๊กมอ อัน ถ้าบ่ มามามีมือว่าเนี่ยนะถ้าบ่ไอ้ปู่ว่าคือไปเป็นน้ำมันเครื่องแล้วว่ารถกระบะนะ
แล้วมันเลยมาหกพันโลเลย
เออนั่นล่ะละป้าบอกคือไปเป็นมันนี่นะประมาณเท่าไหร่มันนี่เป็น
สองพันกว่าบาทเนี่ย
อืม ข้างวิกมอไปเนาะ
อยู่ข้างๆบิ๊กมอแล้วก็ทอดบิ๊กมอ คนละคำนี่เนาะ
นี่มันมันได้ไปส่งของพร้อมส่งของแล้วเลยไป ส่งของแล้วเลยมันไม่ต้องให้มันเสียเที่ยวนะได้ไปส่งสิ
จะไป บ้านม่วงกับ ข้างๆธกสไอ้ ก้อนหอดสามแยกเนี่ย
ก่อนฮอดสามแยกธกสนั่นล่ะ
อืมมันมีร้านอยู่
ธกสร้านอันตัวตัวไปอันนั้นอันตัวนั้นน่ะ
ก็ที่แม่โตลุงอันด้วยบอกบอกเขาเขาก็ฮู้จักเลยเหรอ
หืม
บอกเขาเขาก็ฮู้จักเลยเหรอ
เอา
บอกเขาว่ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็ฮู้จักตัวนั้นตัวนี้เลยเหรอ
งั้นเอาเกียร์สีเนี่ย
เกสี
วันนี้เลยวะ
เอาแพงที่สุดในร้านก่อน
วันนี้บ่
อืม
อืมมันต่อน้ำ
กันว่าสิไปหาพระยังทันได้ไป
เว้นมรณภาพหรอวะ
จักว่า เป็นวินอยู่
บางมือก็ไม่ได้ไปคือเลย
ทักไปที่โดนแล้วยังบ่ตอบอยู่
ท่านได้ฮะ
ทักไปได้โดนแล้วบ่ตอบ
บอกเออคือกัน
มันมรณภาพหรอวะ
จัก
เอาสิเจ้าวาดินเด้อ
ไม่ แต่ทักไปก็บ่ตอบนะ
โทรหาก็ยังบ่รับเมื่อเช้านี้ได้สิเข้าไปอยู่
อ้างเธอเราเป็นแห้งเพราะ
ก่อนทอด อยู่ฝั่งทางอ่ะทางสีบุญธรรมหรือบนได้แม่ฝั่งฝั่งคนละฝั่ง
ได้เทปูนบ่นี่
พี่เองได้พดหนักลงยังยุบลงนี่
เออยุบแล้วเนาะดินบ่ทันได้อันนั้นอยู่
ไป
ไป
เดี๋ยวสิแวะไปหาเราอยู่
เออไปหาได้บ่
จะไปไหน จะไปไหน ไหนบ้านหนูน่ะ
ไหนบ้านหนูนะ
ไหนบ้านหนูเป็นยังไง
อ่ะมามามาใครเนี่ยเนี่ยมาเร็ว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 
เอาไหนไหนไหนบ้านหนูน่ะ
เร็วเร็ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
มามาขึ้นมาแม่ มาแม่
วันนี้ก็
ไปนั่งกับย่าไป
มานั่งกับย่ามาเลย
แม่ไปนั่งกับย่านะหนูนั่งกับป้าปูนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
โอ้อยากนั่งนา
คนอยากนั่งหน้าเนาะ
อย่างนั้น
คนอยากนั่งหนานะคนอยากนั่งหนานะนี่
อ่าร้าน
ไอรินวันนี้เราเต้น TikTok อีกนะ เอฟ ซีชอบ
เออ เอฟ ซี ชอบเลยไพลินทำน่ะน่ารักมาก
โอเคไหม โอเคไหม
น่ารักมากเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปเราก็ไปกันนะคะ
บอกพ่อมันแล้วว่าให้พา
มีภารกิจนะคะ
ให้พา
ป้าแตนมอบหมายให้
เขาอยู่ด้านในนะบ่
ไปทำอะไร ไปดูกัน
กินข้าวอยู่เพิ่งมาจากโรงเรียน
บ่
อยู่กับใคร
อยู่กับพ่อเขาสองคน
อ่ะเอาไหมนี่
ห้องเราอยู่ข้างหลังฟู
อ๋อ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 
มันยาวไงมันยาว
เอาไหมนี่
บักขาม เฮ้ยอยากกินหมากกระทัน
โอ้ได้มากระทัน
เอามาจากไหนลูก
จากโรงเรียน
คุณครูให้
คุณครูให้
คุณครูให้โอ้
โอ้ย
หมากกระทันปะปูกินได้อยู่โอ้ยฮะต้นไม้เพิ่น
อืม
ฮะไปเลยดู
นั่งดีๆได้หัวทิ่มหัวตำได้ปะปูขับซิ่งเลยนะ
ของเล่นนะไปดิ
พรุ่งนี้กับพ่อโตกับพา ป้าดาไปสกลแต่เช้า
พ่อจะบอกบอกอยู่ว่าไปแต่เช้ามันบอกว่าให้บอกนะไปตอนไหน
เออไปนี่ก็ถามป้าดารายละเอียดให้ป้าดาโทรบอกไปแต่เช้าเลยแหละ
พอไหม ไม่กินเลยปะ
วันนี้ภารกิจเรา น้องพลอยลิน
จะไปไหน
อะไรไปไหน
ไปส่งของค่ะ
<laughs>
ไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ป้าแตน
อ่าเลยแกแม่กับเรา
อ่า <laughs>
แม่กับลูกไม่มีความลับเลย เลย
เราจะไปไหนกันแม่ก็บอกหมดแล้ว
มากับไอรินไม่มีความลับ
แม่แม่เขามีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยว่ามันบอก
เออเออเออ
ลุงเสือบอกว่าร้านเขายังไม่เปิดที่จริงอะว่าจะแวะนั่งซะหน่อย
วันนี้ว่า จะแวะแรงทำไงเนี่ย
เหรอ เหรอ โอ้ย
ลุงเสือบอกว่าจะแวะนั่งซะหน่อยมาร้านยังไม่เปิดมา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ วันนี้เราก็ พา วันนี้เราก็พาค่ำคูณนะคะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะมาน้องปุ๊นะคะขับรถขึ้นซองไม่ได้ ก็เลยให้
โมเมนเพื่อจะเอาขึ้นแท่นนั้นหรือเปล่า
ช่าง ให้ช่างเขาขับขึ้นให้
เออ เพื่อจะเอาขึ้นแท่นนั้น
เจ้าของร้านเอาขึ้นให้นะคะ
ทำคูณ มาเช็ค
คำคูณขึ้นแล้วคำคูณขึ้นแล้ว
แมน
อ้าวคำคูณขึ้นไปแล้ว
ถูกแล้ว
ใครจะขับขึ้นได้นะปู่เนาะ
โอ้ยขับอะไร
อืมไปไปดูคำคูณหน่อย ไป กลัวน้องเป็นนู่นไปนี่ไหมจับมือมันไว้ น้องบอก
ให้เป็นปลาไหลอ่ะละเดี๋ยวถามเขากันจะรับเยอะ
อ่ะ
stop stop stop
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป stop ก่อน
เป่ากรอง
เป่า อ่าเป่ากอง
ได้ครับ
ของแอร์
อ่าก็จะมีอ่าเป่ากองแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อใส่กรอง
อ่า
เพราะไส้กรองมันจะรวมในชุดด้วยถ้าไม่เปลี่ยนคือน้ำมันเครื่องมันจะตันครับ
อ่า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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จ้าจ้าเปลี่ยนหมดเลย
เต็มก่อนเหรอ เติมตอนนี้เติมมอเตอร์ไซค์เรา
มามาลูกมา มาอีกละ
เราทำเป็นเครื่อง
วันนี้ลงเรียนครึ่งวัน
เมื่อวานก็มีการมา เดี๋ยวเบามืดก็บอกว่าให้ถึงครบรอบต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะคะก็เลย บอกป้านะคะป้าบอกว่าก็ไม่เปลี่ยนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอขึ้นก่อน
อ๋อเขาจะเป่าเป่าเอาตัวนั้นออกเนาะ เพราะว่ามันมันมันเกินมันเกินอันนี้แล้ว
มันเกินกิโลแล้ว
เกินกิโลแล้ว
เกินกิโลที่เราเดินทางแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยน
อืม
รถไฟก็น่าจะมาเปลี่ยน
อ่านั่นแหละ
มีพันสองพันห้า
อ๋อเดี๋ยว
พันพันพัน
พันเจ็ด
แต่ข้อมูลแต่ทำ
เจ็ด
ค่ะ
ข้อมูล
พันสองพันห้าพันเจ็ด
ก็คือคล้ายๆว่าลบไปแล้วลบออกก่อนแล้วมาใช้ ไม่เป็น อ่ะ
นี้ก็ที่สาขาบ้านม่วงนะคะ
เออเตรียม เออเตรียมโอนให้พอดีมันโทรมาก่อนหน้าแล้ว
คำคูณขึ้นแล้วนะคะสามหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เอฟ ซี สามหนึ่งสองเจ็ด
ไม่รู้เหมือนกัน อ่า เป็นดาราออกกล้อง
อ๋อจะมีฝั่งนี้จะเป็นอู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านที่เขา
ร้านอะไร
ใช่ร้านอะไรตรงข้ามกันจะอยู่ด้วยกันเลยร้านเขาจะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะ จะทำ
ร้านนี้ ร้านร้านนี้ทำอะไรบ้างล่ะคะเปลี่ยนละ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์
ช่วงล่างทำเครื่องทำทุกอย่าง
อ๋อตั้งตั้งศูนย์ทำเครื่องทำทุกอย่างเปลี่ยนยางรถอะไรก็ทำ อ๋อ พวกแอร์พวกอะไรอย่างนี้ก็ทำ
ระบบไฟทำหมดครับ
ระบบไฟ แล้วกระจกล่ะกระจกข้างนี้ทำไหม
ทำครับผม
อ๋อ
อ๋อ
พอดีพอดีรถอ่ะรถรถอีกคันหนึ่งอ่ะมันมันมันกดแล้วมันมันไม่ขึ้นเคยแกะดูแล้วไอ้ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มอเตอร์มันเออ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเอาคันนั้นมาให้ดู อยากเปลี่ยนอยู่มันกดไม่ได้รถไฟอ่ะมันตัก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 นะนะ
บ่ อ๋อ
คล้ายๆว่า อะไรวะเขาเรียกว่าที่มันฟรีแล้วนะ
อืม
อ่ะว่า
มาลูกมา ลูกมา อยากออกมาลูกอยากออกมาขยับออกมาบ้าง
แต่ว่าทำทำทำทุกอย่างเนาะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรอะไรช่วงล่างอะไรก็ทำหมดกระจกแอร์อะไรก็ทำหมด
อ๋อกระจกไม่ได้ทำครับ
เอากระจกไม่ทำเหรอ
ทำแต่ทำแต่แอร์อ๋อ
กระจก กระจกเอาขึ้นเอาลงนะ
อ๋อทำครับ
อ่ะขึ้นเอาลง
กระจกเอา
แต่ถ้าว่าติดตั้งก็ติดตั้งกระจกอย่างเงี้ยพวกฟิล์มนี่ไม่ได้ทำ
ช่อง
อ๋ออันนี้อันนี้มันเป็นเป็นกระจกข้าง
ใช่ครับ อ๋อ
เป็นแบบว่ากดแล้วมันมันไม่ขึ้นอ่ะ
ครับ
อืมเดี๋ยว
ก็พอทำได้อยู่
พอทำได้เนาะ
ก็ตามลักษณะต้องดูเช็คอีกดูอีกที
ต้องดูเช็คอีกว่ามันอันนี้หรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่คันนี้หรอกอีกคันหนึ่ง เดี๋ยววันไหนพามาแล้วแวะเอามาให้ดู
อืมระวังระวังช่างเขินกล้องทำตัวไม่ถูกนะครับ
ขออนุญาตแล้วช่างบอกถ่ายได้ถ่ายช่างวาง
<laughs> เออเรา
เดินจ้อง
เออก็ถามว่าฝ้ายเขินหรือเปล่า
อ่า อ่าเดี๋ยวก็ ไปรอนะคะรอใบบุญรอ
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอ
คำคูณเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายใหม่นะคะ
อืมไพลิน
ไปกันค่ะ
ไอ้นาว ขึ้นมาโอ้ย
ไพลินไพลิน บายบายวันนี้ไพลินมากับแม่สว โอเค
รถอะไร
รสสตรอเบอรี่
อืม
อ๋อมีขนมรุ่นใหม่ด้วยบ่ลูก
อืมมีขนมรุ่นใหม่ด้วย
โอ้ให้ป้าปูกิน
รสสตรอเบอรี่
อันไหนให้ป้าปู
มีฮอทดอก
ฮอทดอกเหรออ๋อ
เซเว่นอันนี้ก็เด็กเซเว่น ถ้ามาอยู่วังปู่นี่เป็นเด็กเซเว่น
<laughs> เอออร่อยไหมคะอ่ะกินเยอะๆกินเยอะๆเออ
มาเป่าด้วยเป่าด้วยเป่าด้วย โอเคค่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
นั่นแม่ก็มาแล้ว
ค่ะ